อือหือ โอ้โห โคนหนึ่ง โคนสอง อือหือ โคนติด โคนสาม โอ้โห เอายังไงกันต่อ โคนสี่
เอาละครับคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมในเทพ Channel แล้วก็ วันนี้ ผมจะมาขิงหน่อยว่า ตอนเช้าผมสุ่มได้อะไรนะครับก็ผมจะไม่พูดมากแล้วกันก็คือเขารีลีก พี วี พี มาใช่ไหมเราได้เพชรมานะครับผมก็ได้ทำการไปจัดเกียร์นะครับก็ไปสุ่มเกียร์ได้ ก็ไปสุ่มเกียร์ประมาณสองร้อย ruby นะครับแล้วก็ได้มานะแล้วผมเปิดรูปให้ดูนะครับนี่เลยครับก็รูปนะครับนี่นะครับก็เป็น อ่า ดี เอส หมวกกัปตันของลุยริวซุยเชียทุยโอเคนะก็เป็นอัพธาตุน้ำนะครับก็ได้มาแบบ งงๆนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับก็เป็นลูกรัก จี เอ็ม นะครับก็ แบบก็สายพวกสายตรงสายเติมก็อิจฉาผมแน่นอนนะครับก็ แล้ว ก็ผ่านไปประมาณสัปดาห์หรือประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับผมก็ เดือนที่แล้วก็สุ่มได้อันนี้อีกนะครับก็เป็น รูบี้ฟรีแล้วนะครับก็รับจาก พี วี พี นะครับก็ได้นะครับก็ถือว่าผมแบบ เป็นตัวตึงของวงการ Line Rangesr นะครับก็ เล่นเป็นรหัสที่ก็ไม่ได้โหดมากแต่ก็เป็นรหัสที่โชคดีนะครับก็ได้ตัวแบบเออก็ค่อนข้างที่จะ meta มาอยู่นะครับก็ เพิ่งกลับมาเล่นนะเออก็แล้วก็แบบไม่ได้เป็นสายเติมนะครับ แต่อนาคตไม่แน่นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่า ไลออส ใส่ หลบต้านร้อยนะครับ ปกติผมเล่นด่านอ่า ปล่อยตัวตัวเดียวอ่ะเล่นด่านสุดท้ายไม่ผ่านนะครับก็ผมจะมาลองดูว่าผมปล่อยไลออสตัวเดียวว่ามันจะผ่านไหมนะครับ ก็ หลังจากที่ collabo มาใหม่ผมก็คิดว่าด็อกเตอร์สโตนมาผมคิดว่าตัวเขายังเล่นค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับก็เลย ยังไม่เอาดีกว่าก็เลย มีแต่เกณฑ์เดี๋ยวคลิปหน้าไว้ผมรีวิวนะโอเคเดี๋ยวผมขอลดเสียงก่อนนะเผื่อแบบผมเออเผื่อเสียงมันแรงเอาแล้วลดไม่ได้เออกดเลยแล้วกัน <laughs> โอเคมาผมจะปล่อยแต่ไลออสตัวเดียวนะครับแป๊บนึงเสียงผมคิดว่าดังนะ เออโทรศัพท์ผมลดไม่ได้โคตรดีโอเค นะครับผมจะปล่อยเดียวแล้วมันโคลนมาครับปุ๊บก็ติดโคลนบ้างไม่ติดนะครับก็แต่ปล่อยตอนแรกติด ตอนครั้งที่สามแต่ไม่ติดนะครับแต่ผมว่าครั้งที่สี่น่าจะชัวร์ นั่นไงนะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการปั้น นี่ครับ ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่โหดจริงคิดว่าปล่อยตัวเดียวไม่น่าไม่น่าผ่านนะครับ แถมผมมีอัพธาตุแต่ไม่มีโดนนะไม่มีโดนนะครับก็ ปกติถ้าเป็นตัวที่ไม่แข็งจริงก็คือยืนไม่ได้นะครับอย่างเช่นโคโลบูมาใหม่เช่นเกนหรือว่า อ่าเซนคูอะไรเงี้ยนะครับแป๊บเดียวจบ ใช่ไหม แป๊บเดียวจบ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลอง ไปตีไอ้ ด่าน บอสตัวเขียวๆด่านบอสนกดูนะครับให้ทุกคนดู ว่าการอัพธาตุถ้ามีแล้วผมยังอัพไม่สุดเลยนะเออว่ามีไปแล้วมันเก่งแค่ไหนนะก็ ผมคิดว่ามันมันค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นเยอะนะครับ เนี่ย ปล่อยมาก็โคนเลยโอ้โหโคนโคน double นะฮะ โอ้โหติดทุกดอก แล้วบอกเพื่อนกัน เอา โอ้โห เอาดี ทุกคนเห็นไหม ผมปล่อยประมาณสี่ครั้งก็ติดสี่ครั้งอะ คิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับ ผมมารีวิวตัวหรือมารีวิวอะไรวะ โอเคถ้าใครอยากให้ผมแจกรหัส Rangesr ผมมีรหัสนะอืม เนี่ย ผมมีรหัสนะมีรหัสนะถ้าใครอยากให้แจกก็ ผู้ติดตามถึง ประมาณเท่าไหร่ดีนะเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ว่าให้ผู้ติดตามเท่าไหร่เป็นกดอะไรนะก็ดูของเลย เกียร์ จันทาอันนี้ก็ขวานจันทา แล้วก็ขวานจันทาคิดเอารหัสนี้ อยากจะบอกว่า ไปได้อีกไกลเพราะว่าเกียร์มันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครอยากได้รหัสนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วถ้าประมาณถึงห้าร้อย sub แล้วกันผมจะแจกแล้วกันนะเพราะว่า ก็รหัสนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ แรนิดนิดนิดนึงนะก็ก็ต้องการกำลังใจนะก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.